ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับแพนกวินทุบน้ำแข็งแทบแชทคอยท่านผู้ชมนะ The Great Icescape นั่นเอง ไปครับพี่น้องเบาๆลายยายห่างครับ เช่นเคยวันนี้เราก็มากับทุนไม่มากอีกแล้วนะ แค่สองร้อยบาทเอง เดี๋ยววันว่าวันนี้จะมีกำไร กลับไปเท่าไหร่ ไม่ขอกำไรมากอีกเช่นเคยครับ แต่อย่าขาดทุนก็พอ <laughs> แล้วผมผมไม่ขอกำไรมากจริงๆนะเพราะผมมีกำไรผมก็ถอยตลอดแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีหรอกไอ้ที่หมดตูดทุกทีเลย <laughs> เราปวดหัว ไปฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสามสิบครั้ง กับเบ็ดหนึ่งบาท เดี๋ยวผมก็จะน่าจะเดี๋ยวก็จะปรับเบ็ดตามอารมณ์อีกเช่นเคยนะผู้ชม ส่วนมากขึ้นขึ้นลงลงนั่นแหละ ไม่ใช่อะไรนะบางทีจะทำให้หัวร้อนมันก็น่าปรับสู้นะ นี่ผมก็ไม่ปรับนะเพราะผมก็ดูทุนด้วยเออเวลาเราทุนน้อยแบบนี้เราไปปรับเบ็ดหนักเกินไปก็ นี่ไงนี่ไงจะเข้าแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยว่ากันโอ้มันบ่เข้าโอ้ยอย่างวะ นิดเดียวเองนะ เราก็ดูทุนตัวเองด้วยนะว่าเออเราทุนน้อยแล้วถ้าเราไปปรับเบ็ดหนักก็มันก็หมุนไม่กี่รอบมันก็หมดแล้วใช่ไหมวันนี้มันอาจจะรอให้เราแบบเออหมุนไปได้หลายรอบก่อนแล้วมันค่อยจ่ายอย่างนี้ก็มีนะบางเกมอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเราหมุนมาแล้วมันจะจ่ายเลยแบบนี้ คือการันตีไม่ได้แล้ว เราก็ต้องใช้เซนส์ด้วย เอ้ยมาคิวคิวบึมบัมสมาร์ทโฟนปุ๊บมาอีกเรียบร้อยครับเข้าฟรีเกมมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ เออต้องแท็กซี่ได้ไหมเข้าเร็วทันใจ วันนี้มาดีป่ะวันนี้มาดีเอ้ยบวกโป้งเข้าไป บวกตัวคูณด้วยบวกหัวใจด้วยเออเอาดิ ตึบตึบตึบสวยมันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นโป้งเข้าไป บวกตัวคูณบวกหัวใจสวยหัวใจได้มาสองดวงแล้ว เอาเปิบเปิบโอ้ยได้ใช้ไปแล้วกูโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โป้งเข้าไป ตึบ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 สวยตัวคูณคูณสามแล้ว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอออย่างนั้นต้องอย่างนั้นโป้งเข้าไป อย่าพึ่ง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 เอออย่างนั้น นี่ก็ยังมีประโยชน์นะท่านผู้ชม ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งดวงตึบตึบสวย ซูปเข้าไป นั่นไง จะไปไหนล่ะ เติบเติบเติบสวย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอ้ยอย่าพึ่ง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 เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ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 เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอ้ยผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยขอสีม่วงได้ปะขอสีม่วงสามตัวพอสีม่วงสามตัวอู้เรียบร้อยฮะ แต่ก็ได้มาห้าสิบสี่บาทเลยก็ยังดีนะ ไอ้ตัวหนึ่งบาทมาสิบสี่ถือว่าเยอะนะ เอ๊บมาเข้าปุ๊บออกปั๊บออกปั๊บเข้าปุ๊บได้นะเอ้ย เรื่องนี้มาดีว่ะเข้าฟรีเกมเร็วเออดีได้การได้การ ปุ๊บโอ้โห อือหืออือหือยังได้อยู่ ตบตบตบ เอ้ย มาท่านผู้ชมลองเพิ่ม bet อีกจักหน่อยหนึ่งขึ้น bet สองให้ท่านผู้ชมไป ปั๊บสามสิบครั้งดูดิ เติบ เติบเออ เติบเติบเติบโอ้ย อันนี้ถ้า combo หนักๆนี่ก็เอาเรื่องนะท่านผู้ชม ได้เรื่องเลยเหมือนกันโอ้ผมเข้ามาจะเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า เรียบร้อยเข้าอีกเป็นหนึ่งครั้ง เออเออยังถือว่าได้อยู่ยังถือว่าได้อยู่ ไปฮะไปฮะ ปึ๊บดอกนี้เอ้ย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 สามร้อยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอาเรื่องท่านผู้ชมเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องดอกเดียวรู้เรื่องเลย เอ้ยแล้วก็หมดไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยมีกำไรแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย ใครไม่พอก็ ไปเล่นเองเถอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตักเศษก่อนท่านผู้ชมโอ้ อุ้ยเมื่อกี้ดอกเดียวอ่ะไอ้หมึกมาเต็มมาท่านผู้ชม ดอกเดียวรู้เรื่องฮะแล้วก็ไม่ไปต่อเลยหัวจงหัวใจกูไม่ได้ต่ออะไรเลยสักอย่าง โอ้โห เฮ้ยมาแบบรวดเร็วว่ะ เนี่ยท่านผู้ชมถ้าผมมีกำไรนี่เพื่อผมผมผมก็ถอยนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอขอบคุณและสวัสดีครับ